ฟักทองปลูกเลยลูก นี่ไงปลูกรูนี้ปลูกรูนี้ ปลูกใส่รูนี้เลย นี่ ลงไหมอ๋อ อ่ะ ปลูกอันนี้ดีกว่า ปลูกอันนี้ เอาไปเอาข้าวโพดมาสิ อ้อมไปเก็บมา อันนี้ข้าวโพดปลอมลูกกินไม่ได้ <laughs> อ่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดปลอมนะเอาปลูกลงช่องนั้นเลยใส่ช่อง นั่นแหละใส่รูเลยนี่ นี่ไงพ่อปลูกหัวไชเท้ามั่ง นี่ ปลูกนี่ นี่ ปลูก อ่ะปลูกมั่ง โอ้ รถเป็ดไหนไหนเป็ดเดินยังไง <laughs> เดินเหมือนเลย มันเป็ดนี่นา <laughs> มุมนี้ก็ชอบเลยเนี่ยมุมนี้เป็นของเล่นเต็มไปหมดเลย เป็นตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยมีตัวอะไรมั่งลูก ไหน อุ้ยบันนี่ กระต่าย ต่ายตัวน้อย โอ้โหมีอะไรอีก โอ้โหมีแพนด้าเหรอ แพนด้า แพนด้าโอ้โหตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเหรอ
สัตว์ประหลาด
ตัวเสียไปละ
สายลุงสายลุง เขาเป็นสายลุงไง นี่ไงสายลุง ข้าคือสายลุงอารมณ์ดียิ้มแย้มตลอดเวลา นี่ไงสายลุงเขามียิ้มด้วยนี่ สายลุงนี่
ปานิโม
อ๋อบานิโมรู้จักเป็นอย่างดีเลย
บี
โอ้ภาพสัตว์ อันนั้นตัวอะไรลูก
เสีย
เสือโอ้ เสืออันนี้ล่ะ อันที่ให้เสร็จก่อนสิอ่ะม้าลายใส่ม้าลาย นี่ม้าลายอยู่นี่ อ่ะช้างตัวโปรดเลยช้าง ใส่ช้าง
ช้างหนู
ช้าง ช้างอยู่ไหนอ่ะลิงอยู่นี่
ช้างหนู
ช้างอยู่นี่ อ้าวอันนี้อะไรลิง อันนี้ จิงโจ้ ใส่จิงโจ้เลย อันนี้แรด แรด นี่ใส่แรดใส่ตรงนี้
ควาย
แรดไงแรดอันนี้สิงโต สิงโตโอ้ เป๊ะเลย สิงโต หมุนให้ตรง <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า แพะ
วาง
อ่ะกวางก็กวางอ่ะกวาง ถูกแล้วกวาง <laughs> ถูกแล้วกวาง ดึงเสร็จแล้วไปเลยนี่รดน้ำต้นไม้ไหนเอาบัวไหนเอานั้นเอาเล็กก็พอแล้ว เอาเล็กก็พอแล้ว เอาไปรดน้ำ รดน้ำรดผักเปล่า รดผักเลย โอ้โห รดผัก มีน้ำไหม ไปรดผักกันนู้นพริกรดพริกด้วย รดพริก รดพริกด้วยโอ้ ฟักทองนี่ไงฟักทอง เจอแล้วรดฟักทองเร็ว เอาฝักบัวไปรดฟักทองเร็ว นี่เจอฟักทองแล้วนี่ไงฟักทอง รดฟักทองเลยลูก นี่รดน้ำฟักทองเดี๋ยวฟักทองก็จะโตให้เรากิน เก็บบัวเก็บบัว เก็บบัวเราจะเก็บผลผลิตแล้ว เอาตะกร้าใส่ ผลผลิต เก็บฟักทองเก็บฟักทอง เก็บฟักทองใส่ตะกร้าเลย เอาฟักทองไปใส่ตะกร้าช้อปปิ้งไป โอ้เก็บผักเก็บผัก <laughs> เก็บได้ไหมลูก เอาโหสองลูกเลยเหรอชอบมากเลยฟักทอง เอานู่นบ้างไหมลูกเล็กไหมลูกเล็ก ฟักทองลูกเล็กนี่ไง เอาไหมฟักทองลูกเล็กนี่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  เก็บอันนี้ลูกพลับหรือเปล่าลูกพลับใช่ไหม เก็บไหม อ๋อ อันนั้นเหรออันนั้นเอาไปพรวนดินหรือเปล่า โอ้โห ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นตรงไหนอ๋อขึ้นขบวนที่2เหรอ โอ้ ขบวนนี้เหรอแต่พ่อนั่งหน้าดีกว่า พ่อขับรถ นี่ โอ้โห เด้งเลยโยกเลยโยก พร้อมยังรถจะไปแล้ว ดึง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  ดึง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  โยก ดึงดึง <laughs> ดึงดึงรถไปแล้วรถกำลังขับอยู่ ดึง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  รถเข้าตู้โทรศัพท์เลย นี่ไงตู้โทรศัพท์ดูที่ใครโทรมา ฮัลโหล กดเลขด้วย กดเลข1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ยกหูแล้วกดเลข ยกหูไว้ ฮัลโหล รับสายหน่อย โทรหาแม่สิ อ๋อวางวาง เอาวางปึ้งกดเบอร์ ใช่เปล่า <laughs> ไม่เอาละโอ้โหรีบวิ่งฟูดมานี่เลยอ่ะโรงพยาบาลสัตว์อ๋อเขาเคลียร์เก้าอี้เหรอ อ๋อเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ นี่ไงเรารักษาสัตว์กันก่อน รักษาสัตว์กันก่อนนี่เอาฝากกันไว้เต็มเลยเอาเข็มฉีดยามาฉีดลูกหมีแล้ว เข็มฉีดยามาฉีดหมี เข็มฉีดยาเอาเครื่องมือแพทย์ก่อน เครื่องมือหมอ เอาเครื่องมือหมอใส่ คุณหมอ คุณหมอสะพายนี่ไว้ คุณหมอ ใส่นี่ไว้คุณหมอ <laughs> คุณหมอเอาไปวัด เอาไปฟังนี่เอาไปฉีดยาฉีดยา ไปฉีด นู่นเดี๋ยวเอาเข็มฉีดยาเราไปฉีดนู่นเลย รักษาใครก่อนดิรักษาคุณหมีก่อนไหม หมีชมพู รักษาหน่อยไม่สบายฉีดยาให้หน่อย ฉีดยา เจ้า เจ็บจังเลย หายแล้ว ฉีดยา เลือกเอาอะไรไปรักษาดีลูก ต้องใช้อะไรรักษามั่ง ใช้อะไรรักษามั่ง อ๋อที่ปั๊มหัวใจมีไหมที่ปั๊มหัวใจ อันนี้ถาดใส่ เครื่องมือ อันนี้ครีม เอาไปหนีบ ใช้หนีบ ที่เครื่องมือ อันนี้เอาไป ทำอะไรลูกโอ้โหหลายอย่างเหลือเกิน เครื่องมือหมอเอาค้อนไปตีได้ไหมทุบหัวเลย <laughs> อ่ะค้อนเอาไปรักษาโอ้โหได้เครื่องมือแล้ว อ่ะทุบทุบทุบรักษาหน่อยทุบทุบโอ้โหหายไหมเนี่ยโอ้โห <laughs> จินตนาการของเขาเนาะเด็กๆนี่รักษารักษา อ๋อ รักษาคุณหมีด้วย คุณหมี อ๋อมีหมูด้วยหมูรักษาหมูหน่อย รักษาคุณหมูอ๋อหมูโอ้รักษาครบทุกตัวแล้วหายดีแล้วไปเราไปร้านถัดไปกันดีกว่า สถานีอวกาศ Space Station อู้ย มีอะไรมั่งเนี่ยลูกดูสิ โอ้ มีชุดอวกาศมีหมวก ใส่หมวกนี่ ห้องควบคุมหรือเปล่าห้องเครื่องบิน นี่ห้องนักบินอวกาศ นู้น มีนักบินอวกาศอยู่ข้างนอก เห็นไหม โอ้บังคับเลยกดปุ่มกดปุ่ม เปิดประตูเปิด airlock ให้เขาเข้ามา ปึ้ง <laughs> นี่โอ้โหมีดาวเทียมด้วยดูลูก นู่นไง โอ้โหนั่นมันดาวเทียมสปุกนิกหรือเปล่าลูก โอ้โห เจอใครมั่ง โอ้โหนี่เรามาใน ท้องฟ้าแล้วเรา มาโผล่หน้าต่างเครื่องบินได้เลยเหรอลูก <laughs> โอ้โห บินได้เหรอเราเป็น Wonder Girl เหรอลูก บีบแตรด้วยเหรอปีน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  เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา รถโยกบึ้ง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  โอ้รถคันนี้ไปไหนเนี่ย มีคนตัดหน้ามีคนตัดหน้าเบรกเบรก เบรกแล้วเบรก เบรก โอ้โหขับซิ่งไปเลย ไปไปไป สถานีดับเพลิง นี่ไงเขาเปิดหวอแล้ว เกิดเพลิงไหม้แล้ว เกิดเพลิงไหม้ใส่หมวกแล้ว ใส่หมวก นักดับเพลิงต้องเตรียมใส่หมวกก่อน ใส่หมวกนักดับเพลิงโอ้โห <laughs> อ๋อครับผมครับ นี่ไงพร้อมขึ้นรถหรือยัง รถดับเพลิง นี่มีเตาแก๊ส ใช่เปล่าอันนี้ถังดับเพลิง นี่ถังดับเพลิงลูก ถังดับเพลิง นี่เปิดหวอเปิดหวอไปเปิดหวอปะ ขึ้นรถเลย เปิดหวอแล้วกดสีแดงเปิดหวอ เปิดหวอแล้ว พึ่ง ดื้อ นี่ไงอ๋อแล้วกดค้างไว้เหรอ นี่วู้ อ๋อขอรดน้ำต้นไม้ต่อ เอาฝัก เอาไปรดเลยอันใหญ่ รดผักอันไหนรดฟักทอง รดฟักทอง โอ้ รด สมบูรณ์ดีไหมมีแมลงกัดไหม มีแมลงไหม อ้าวบัวล้มแล้วเอาใส่ตะกร้าไหมใส่ตะกร้า อ๋อเก็บได้เลยนะผลผลิตรดน้ำปุ๊บเก็บเลย นี่ไปขุดดินขุดดิน ปลูกเอาไปปลูก หยิบมาอันเดียวพอลูก ปลูกพรวนดินพรวนดินพรวนดิน พรวนดินแล้วเอาฟักทองปลูกฟักทองปลูกลงไป ปลูกฟักทอง โอ้โห พรวนดินต่อ ปลูกอีก ปลูก ปลูกพรวนดินพรวนดินพรวนดิน พรวนดินหน่อยพรวนดิน พรวนดินพรวนดินนี่พรวนดินนี่พรวนดิน พรวนดินพรวนดิน เอาฟักทองในตะกร้ามาปลูกด้วย ฟักทองในตะกร้ามาปลูกเร็ว หาเลย หาเร็ว นี่ตะกร้าตะกร้าอยู่นู้นตะกร้าใส่ฟักทองไว้เอาตะกร้ามา พรวนดินต่อพรวนดินก็ได้ลูก <laughs> แล้วแต่จินตนาการเลยลูก เก็บพรวนดินเสร็จแล้วเก็บ โอ้โห เบลกำลังปลูกอะไรอยู่ลูก ปลูกอะไรอยู่ลูก ปลูกฟักทองใช่ไหม ไหนพรวนดินยังไง ทำยังไงอ๋อ พรวนดินอ๋อ ตักน้ำใส่เหรออ๋อตักน้ำใส่ อ๋อดีจังเลย นี่ไงไปปลูกไว้ฟักทองสองลูก <laughs> ปลูกเป็นฟักทองสองลูกเลย